วันนี้มา เออเห็นโรงเรือนใหม่นะครับผมโรงเรือนใหม่ของพี่สมพรนะครับ อันนี้เครดิตจากพี่บอยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
พี่บอยสิงขอนเนาะ
ใช่ต้นต้นแบบมันจะเข้าเลย
นะครับขอบ ขอบคุณพี่บอยสิงขอนด้วยนะครับผมนะครับ พี่สมพรอันนี้ใช้งบเท่าไหร่นะพี่
อันนี้รู้สึกมันจะเจ็ดพันกว่าบาทนะมันกว้างสี่เมตร
อืม
ยาว
นะครับ
สิบสองเมตรเพราะว่า ต้นเราไม่ได้ใช้เหล็กไอ้กำมะไนอะเราใช้เป็นเหล็กเหล็กแป๊บเหล็กดำอะ
ครับ
มันจะถูกหน่อยมันก็ท่อนละสองร้อยแปดสิบเอง
อืม
ประหยัดต้นทุนมาเยอะ
สองร้อยแปดสิบบาท
อ่า
ประหยัดต้นทุนเยอะนะครับ นะครับเดี๋ยวผมพามารับชมด้านในนะครับขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับผมที่ส่งแบบมาให้พี่สมพรเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ย
นะครับขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับผม นะครับฝากติดตามเพจของพี่บอยสิงห์ขอนด้วยนะครับผมนะครับทางสงขลานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่บอย นี่เลยนะครับพี่ๆ นะครับแบบโรงเรือนนะครับ ถ้าเกิดว่า พี่ๆท่านใดที่ จะไปทำนะครับเพื่อป้องกัน นะครับลาน้ำค้างนะครับ น้ำฝนนะครับที่จะโดน ต้นไม้นะครับอันนี้ป้องกันได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่า พี่สมพร นำลูกไม้เข้ามาไว้ด้านในนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนนี้นะครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆสังเกตดูจากใบนะครับก็ ไม่มีใบไม่เสียนะ เท่าที่ดูนะครับพี่ๆเนี่ย ลูกไม้ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์มากๆนะครับกำลังกินเลยนะครับแต่ละต้นนี่เลย นะครับ ก็ มันก็ดี ดีมากๆนะครับเพราะว่ากว่าจะทำไม้ได้แต่ละต้นก็ต้องใช้เวลานะครับ นะ ช่วงนี้ก็พี่ๆหลายท่านก็น่าจะโดนนะครับลาน้ำฝน น้ำค้างต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดู โรงเรือน นะครับ พี่ฝังฝังไว้ลึกไหมครับเนี่ย
ฝั่งห้าสิบเซนครับ
พี่สมพรฝังห้าสิบเซนนะครับฝังห้าสิบเซนจากดินนะครับฝังลงจากดินห้าสิบเซน
เก้าปูนสองเมตรหมดเลย
เสาปูนขนาดสองเมตรนะครับขนาดสองเมตรทุกต้นนะครับ
ฝั่งห้าสิบเมตรมีแต่จั่ว ขึ้นไปต่อขึ้นไปอีกเมตรห้าสิบดีว่าตั้งหน้าดินขึ้นไปสองเมตรห้าสิบ
จากดินขึ้นไปด้านบนสองเมตรห้าสิบเซนนะครับผม
จั่วจั่วนะแต่ว่าจั่วเฉพาะด้านข้างก็เมตรห้าสิบ
นะครับด้านข้างเมตรห้าสิบเซนนะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูรอยต่อหรือว่าการ เชื่อม ต่างๆนะครับ นี่นะครับพี่ๆ ก็เอาไปเป็นแบบแบบได้นะครับผมนะครับ ใดที่จะจะลองทำดูนะครับ อันนี้กว้างเท่าไหร่นะครับพี่ยาว
กว้างสี่เมตรครับ
สี่เมตร
ยาวก็นี่ทำเป็นช่องลงคู่กันยาวสิบสองเมตร
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะครับพี่
รู้สึกก็เจ็ดพันกว่าบาทเนี่ย
เบ็ดเสร็จ เจ็ดพันนะครับ
รวมๆแปดพัน
เจ็ดพัน นะครับผมขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพี่บอย นะครับพี่พี่ พี่แผ่นเนี่ยหนากี่ไมครอนนะครับ
อันนี้ต้องร้อยไมครอนไง
อ่าเนะนะสองร้อยไมครอนนะครับพี่ๆนะครับ นี่เลย สองร้อยไมครอนตัวกิฟล็อก กิฟล็อกก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ สองร้อยไมครอนกิฟล็อก โอ้โอเคผลผลิตน่าจะได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย <laughs> เพราะว่าเจอเจอน้ำฝนกัน ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะมารีวิวโรงเรือนนะพี่ๆขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ